อันสมควรแล้วนะคะ ก็ขอเข้าสู่ลำดับพิธีการเปิดรับฟังการรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนะคะ
ภาคตะวันตก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการสัมมนาครั้งนี้ด้วยความยินดียิ่ง สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยมหิดลอนุรักษ์ สาม สาขาวิชาบัญชีบัณฑิต สี่ ประชาคมอาเซียน ที่มีความต้องการบุคลากรในหลาย ๆ ด้านต่อใน สี่ จังหวัดภาคตะวันตก ที่เป็นนโยบายจึงต้องขอความร่วมมือจากเครือข่ายบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาระดับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งในการสัมมนาในครั้งนี้ ปัจจุรีท่านวันชัยโอสุคนทิพย์ได้กล่าวเปิดโครงการสัมมนาเครือข่าย
มัธยมศึกษาตอนปลายในสี่จังหวัดภาคตะวันตก ซึ่งโครงการ
บัณฑิตที่มีคุณภาพ และได้ตามเป้าหมายของการผลิตบัณฑิตในได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และเข้าศึกษาต่อ
มหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีได้เปิดการเรียนการสอนสาขาต่างๆหลายสาขาสมดังคาดหวังทุกประการ และโอกาสนี้ก็ขออนุญาตการศึกษาและวิจัยความต้องการการที่มีการปิดตัวลงนะครับ ก็มีอาชีวะแล้วก็บริหารและคอมพิวเตอร์บริหารและคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สอนและเรียนกันง่ายที่สุด ตัวผมเองเนี่ยเรียนรัฐศาสตร์มาไม่ได้รู้เรียน ไปเรียนแบบ